ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wimol ยิ้มย่อง Channel นะคะ วันนี้ Wimol นำเสนอ 3 เมนูอาหารมื้อเย็นค่ะ มียำปลาทู ต้มยำปลาดอลลี่นะคะ แล้วก็ ทอดมันหมูสับกับหัวปลีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ เริ่มแรกเลยค่ะ Wimol ก็จะหมักหัวปลีกับหมูก่อนนะคะ ใส่พริกแกงนะคะ แล้วก็ใส่แป้งข้าวโพด ใส่ใบมะกรูดกับไข่ไก่นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้ว Wimol ก็จะไปพักในช่องฟิตสักครึ่งชั่วโมงนะคะ ต่อไปเมื่อครบแล้ว Wimol ก็จะไปทอดค่ะ จะนำไปทอด นี่ค่ะ เสร็จแล้ว 1 เมนู เมนูต่อไปค่ะ ต้มยำปลาดอลลี่นะคะ Wimol ก็จะเอาหัวหอมกับพริกขี้หนูแห้งไปคั่วให้หอมเลย แล้วก็ต้มน้ำนะคะ ใส่เครื่องปรุง เครื่องเคียงทั้งหลายแหล่นะคะ แล้วก็ใส่น้ำเดือดก็ใส่ปลาลงไปใส่เห็ด แล้วก็ปรุงรสตามชอบเลยค่ะ สุดท้ายก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูที่2 ต่อไปยำปลาทูค่ะ Wimol เอาปลาทูไปนาบกับกระทะนะคะ แล้วก็ออกมาทำหั่นเป็นชิ้นๆ ทำเป็นชิ้นๆเล็กๆค่ะ แล้วก็เอาเครื่องปรุงสมุนไพรทั้งหลายมาคลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ปรุงรสต่างๆค่ะ ตามชอบเลย จะเปรี้ยวจะเค็มจะอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ปรุงตามชอบเลยนะคะ สิ่งสำคัญคือมะม่วงซอย Wimolชอบทานมากเลยมะม่วงซอยเนี่ย อร่อยมาก อ้าว เสร็จแล้วนะคะ เมนูที่3เมนูนี้ Wimolชอบมากที่สุดเลยค่ะ เพราะมีสมุนไพรเยอะ เสร็จเรียบร้อย มาค่ะเพื่อนๆ พี่ๆ มาทานกันค่ะ 3 เมนูแสนอร่อยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิป Wimol นะคะ